โอเค ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ได้ไปเรียนรู้มาแล้วว่า non-parametric test แต่ละแบบเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วมันมีความแตกต่างจาก parametric test ที่ใช้กับข้อมูลแบบเดียวกันยังไงบ้าง ซึ่งก็น่าจะหัวบวมกันประมาณหนึ่งเลย แล้วหลายๆคนก็อาจจะเกิดคำถามว่า แล้วเราจะต้องมานั่งคำนวณแล้วไปเปิดตารางเทียบเองตลอดเวลาเลยเหรอ ซึ่งคำตอบก็คือไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยก็ การเขียนโปรแกรมในหลาย ๆ ภาษาเนี่ยก็ได้อนุญาตให้เราสามารถทำ stat ได้อย่างง่ายดายแล้ว ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการใช้ Python นั่นเอง วันนี้เราก็จะมา introduce ให้ทุกคนได้รู้จักการทำ stat บน Python กันคร่าวๆนะคะ ทีนี้การทำ stat บน Python สามารถทำยังไงได้บ้าง option หนึ่งเลยก็คือการเขียนฟังก์ชันขึ้นมาเอง เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าสูตรการคำนวณของ stat แต่ละอันเป็นยังไง เราก็แค่แบบ replicate มันเข้ามาในโค้ด แล้วก็เขียนฟังก์ชันของตัวเองขึ้นมา แต่ก็แน่นอนว่าหนึ่งเลยคือเสียเวลาในการเขียนเนาะ แล้วมันก็อาจจะเสียเวลาในการรันด้วย ยิ่งถ้าเราทำแบบ step by step แบบตรงไปตรงมาเลย และที่สำคัญก็คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าฟังก์ชันที่เราเขียนขึ้นมาด้วยตัวเองอ่ะมันถูกต้องจริงๆ เพราะว่าจริงๆ ถ้ามันพลาดไปแค่นิดเดียวเนี่ย result ของเราก็อาจจะแบบเละเทะแล้วก็เจ๊งไปเลยก็ได้เนาะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่า Python เนี่ยก็ได้มี library หนึ่งที่จะมาช่วยชีวิตเรานั่นก็คือ scipy.stat นั่นเอง ซึ่งใน scipy.stat เนี่ยก็มี stat test ให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบทั้ง parametric แล้วก็ non parametric ซึ่งทุกคนสามารถไปอ่านได้ในลิงก์ที่แปะไว้ให้ข้างล่างนี้เลย เขาก็จะมีบอกหมดเลยนะว่าถ้าอยากใช้ stat test นี้เราจะต้องเรียกใช้ฟังก์ชันอะไร แล้วเราจะต้องใส่ parameter อะไรเข้าไปบ้างเนาะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมายกตัวอย่างให้ดูสัก1-2ตัวอย่าง แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย ก่อนที่เราจะใช้ได้เราก็จะต้อง install มันก่อน ซึ่งจริงๆ วิธี install ก็มีหลากหลายวิธีเหมือนกัน เราสามารถไป Google เพิ่มเติมเอาได้ แต่ว่าวิธีที่ยกตัวอย่างมานี้ก็คือจะเป็นการ install ใน Python เลย เราก็จะใช้คำสั่งเป็น pip install scipy เลยเนาะ เสร็จปุ๊บ พอเรา install เสร็จแล้ว ก็เหมือน library อื่นๆเลยเนาะ เวลาที่เราจะเรียกใช้เนี่ย ก่อนที่เราจะเรียกใช้เราก็ต้อง import มันเข้ามาก่อน ซึ่งเราอาจจะ import stat ทั้งหมดใน scipy เข้ามาเลยก็ได้ เราก็จะเป็นแบบ from scipy import stat เนาะ หรือเราอาจจะเลือก import แค่บาง test ที่เราอยากจะใช้ เช่นสมมติเราอยากใช้ independent t-test เราก็เลือก import มาแค่ independent t-test ก็จะกลายเป็น from scipy.stat import t-test in เนาะ ซึ่งมันจะแตกต่างกันตรงเวลาเรียกใช้ ถ้าสมมติว่าเราแบบ import มาแค่ test ที่เราจะใช้เลยเวลาเรียกใช้มันก็จะแบบง่ายกว่า เรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างแรก อันนี้เป็นเรามีข้อมูลอยู่กลุ่มเดียวเนาะ เราอยากเทียบว่าข้อมูลของเราเนี่ยมันแตกต่างจาก population mean ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เป็น one sample t-test เนาะ ซึ่งฟังก์ชันใน scipy เนี่ยก็จะเป็น t-test_one sam แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ คือเราอะยังไม่ได้ import t-test_one sam เข้ามา เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียกใช้อะเราต้องเรียกใช้เป็น stat.ttest_one sam เนาะ แล้วก็ ใส่ parameter เข้าไปตามที่มันกำหนดเลย โดยที่จริงๆในเว็บของ SciPy เขาก็จะบอกไว้ด้วยว่าฟังก์ชันนี้มันจะคาย output อะไรออกมาเนาะ ซึ่งไอ้ one sample t-test เนี่ยมันก็จะให้เป็น t statistic แล้วก็ให้ p value ออกมา เพราะฉะนั้นเราก็จะ assign มันเข้าไปใน variable t แล้วก็ p แล้วมันก็จะคำนวณให้เราเลยว่า t statistic เป็นเท่าไหร่ p value เป็นเท่าไหร่ จบง่ายมาก อ่ะลองมาดูตัวอย่างที่ 2 กัน ตัวอย่างที่ 2 นี้เรามี data 2 กลุ่ม อยากจะเทียบว่า เอ้ยสองกลุ่มเนี้ยมันแตกต่างกันไหม เราก็จะใช้เป็น two sample t-test หรือว่าเป็น independent t-test เนาะ ซึ่งคำสั่งใน scipy.stat เนี่ยก็จะเป็น t-test_int ซึ่งเมื่อกี้เราได้ทำการ import t-test_int ออกมาแยกละ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเวลาเราเรียกใช้อะเราไม่จำเป็นจะต้องมีคำว่าแบบ stat dot ข้างหน้าละ เราจะสามารถเรียกใช้ฟังก์ชันนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ฟังก์ชันนี้ก็คาย output ออกมาเป็น t statistic แล้วก็ p value เหมือนกัน แล้วก็ assign มันเข้าไปใส่ variable t p แล้วก็ print ออกมาเราก็จะได้ค่า t statistic แล้วก็ p value แล้ว ก็คือจะเห็นว่าสามารถทำ stat ได้ในแบบ 3-4 บรรทัดง่ายมากๆเลยเนาะ ที่เหลือทุกคนก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมตามลิงก์ที่แปะไว้ให้ได้เลย โอเค ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเกิดอยากจะ test hypothesis บางอย่าง โดยที่ไม่ใช้ stat test ที่เรากล่าวมาทั้งหมดเลย เราจะสามารถทำยังไงได้บ้าง อย่างเช่น เรามีคำถามว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมันมีผลกับคะแนนสอบไหม เราจะสามารถทดสอบคำถามนี้ของเราได้ยังไง เราก็อาจจะไปเก็บข้อมูลจากนักเรียนมา 2 กลุ่มเนาะ โดยที่กลุ่มนึงเนี่ยเป็นนักเรียนกลุ่มที่อ่านหนังสือ อีกกลุ่มนึงเป็นกลุ่มที่ไม่อ่านหนังสือ แล้วก็ดูว่าคะแนนสอบของแต่ละคนเนี่ยได้เท่าไหร่เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ null hypothesis เป็นคะแนนสอบของนักเรียนทั้งสองกลุ่มเนี่ยไม่แตกต่างกัน หรือว่าการอ่านหนังสือเนี่ยไม่ได้มีผลต่อคะแนนสอบถูกไหม แต่ทีนี้พอเรามาดู ถ้าเราดูจากตารางเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในกลุ่มที่อ่านหนังสือเนี่ยมีคะแนนสอบเฉลี่ยได้เป็น 85 ในกลุ่มที่ไม่อ่านหนังสือเนี่ยคะแนนสอบเฉลี่ยเป็น 80 ซึ่งมันก็ต่างกันอยู่ 5 ถูกปะ แต่เราจะรู้ได้ไงว่า 5 เนี่ยมันคือต่างไหมอะเราแบบ 5 มัน 5 เรียกว่าต่างหรือเปล่า ต้องต่างเท่าไหร่ถึงเรียกว่าต่าง แล้วที่มันต่างกัน 5 เนี้ยมันต่างกันจริงไหม หรือว่าจริงๆแล้วแบบมันแค่บังเอิญต่างกัน ซึ่งเทคนิคหนึ่งที่จะมาช่วยเราตอบคำถามนี้ได้เนี่ยก็คือเทคนิคที่เรียกว่า Permutation เนาะ ซึ่งคอนเซปต์มันก็คือเราจะดูว่าความต่างที่เราเจอเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนถ้า null hypothesis เป็นจริง อาจจะฟังแล้วดูงงๆ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเนาะ อย่างแรกเลยคือ null hypothesis ของเราเนี่ยคือการ อ่านกับไม่อ่านคะแนนก็ไม่ต่างกันถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อมูลของเราที่เก็บมา มันจะมาจากกลุ่มไหน มันก็ไม่ต้องไปสนใจละ เพราะว่ามันไม่ต่างกันนี่ มันก็ไม่สำคัญละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือ เราจะจับมันยำรวมมิตรกันเลย จากเดิมที่เรามีข้อมูลจากเด็ก 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งไม่อ่านหนังสือ กลุ่มหนึ่งอ่านหนังสือถูกปะ ทีนี้ตอนนี้เราไม่สนใจแล้ว เพราะว่าเราเชื่อว่าอ่านไม่อ่านก็ไม่ต่างกัน แปลว่าคะแนนที่มันมาจากเด็กแต่ละกลุ่มอ่ะ มันไม่สำคัญหรอก เราก็เอามันมารวมกันเลย เราก็จะได้เป็นแบบคะแนนทั้งหมดที่เราเก็บมาได้ถูกไหม เสร็จปุ๊บ เราก็จะแบ่งข้อมูลกองรวมของเราเนี่ยกลับไปเป็น 2 กลุ่ม โดยที่ให้จำนวนเท่ากับจำนวนเดิมของแต่ละกลุ่มเนาะ แต่ว่าเวลาเราแบ่งอ่ะ เราจะไม่ได้สนใจแล้วนะว่าข้อมูลเดิมมันเก็บมาจากเด็กที่อ่านหรือไม่อ่านหนังสือ เราก็คือแบ่งมั่วๆเลย เราอาจจะให้เป็นแบบ เอาข้อมูลทั้งหมดมา วิธีหนึ่งที่เราทำกันบ่อยๆ ก็คือเอาข้อมูลทั้งหมดมา สมมติว่าเรามี นักเรียน 20 คน 10 คนแรกอ่านหนังสือ 10 คนหลังไม่อ่านหนังสือ เสร็จปุ๊บ เราก็เอาข้อมูลทั้งหมดเนี้ยมา shuffle เลย shuffle เสร็จปุ๊บ ตำแหน่งของข้อมูลที่เราเก็บมามันก็จะไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วถูกไหม เราก็หารครึ่งให้ 10 คนแรกอ่านหนังสือ 10 คนหลังไม่อ่านหนังสือ เพราะฉะนั้นจริงๆ กลุ่มที่เราได้ตอนหลังเนี่ยจะเห็นว่าดูจากในรูปนี้ก็ได้เราจะเห็นว่ากลุ่มที่เราได้ตอนหลังอย่างกลุ่มที่ไม่อ่านหนังสืออย่างเงี้ยมีจุดข้อมูลสีฟ้า ซึ่งเดิมมันมาจากเด็กที่อ่านหนังสือ แต่ว่าเราไม่สนใจมันแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นข้อมูลใหม่มาที่แบบว่าถูกเรียงสับเปลี่ยนไปมั่วแล้วเนาะ แล้วพอเราได้ข้อมูลที่ถูกทำการ Permutation มาแล้วเนี่ย เราก็จะมาหาว่า แล้วค่าเฉลี่ยคะแนนสอบของกลุ่มที่อ่านหนังสือกับไม่อ่านหนังสือมันต่างกันเท่าไหร่ล่ะ ในที่นี้เราก็จะได้ว่าโอเคมันต่างกัน1พอเราทำ1ครั้งเนี่ยเราก็จะเอา mean difference ที่ได้เนี่ยมา plot ลงไป1ครั้งเนาะ เราก็ทำต่ออีก เราก็ plot ลงไปอีก เสร็จปุ๊บเราก็จะทำมันไปสัก100ครั้ง1,000ครั้ง เราก็จะได้ distribution ที่หน้าตาแบบนี้ออกมาเนาะ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่า peak ของ distribution เนี่ยมันอยู่ที่0เพราะว่าจริงๆแล้วอะข้อมูลที่เราเอามา plot อะมันเป็นข้อมูลที่เราได้มาจาก assumption ว่า ก็2กลุ่มมันไม่แตกต่างกัน พอ2กลุ่มมันไม่แตกต่างกันปุ๊บ เอาค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบมาลบกัน ถ้าคะแนนสอบมันไม่ต่างกัน มันก็ควรจะเป็น0ถูกปะ เพราะฉะนั้น peak ของ distribution เนี่ยมันก็เลยอยู่ที่0แล้วเราดูอะไรต่อได้จาก distribution นี้ เราก็มาดูว่า แล้วไอความต่างที่เราเจอตอนแรกสุดจากข้อมูลจริงๆที่เราเก็บมาได้ มันอยู่ตรงไหนใน distribution นี้ ซึ่งเราจะเห็นว่า ในที่เนี้ย ตอนแรกเราเจอความต่างเป็น 5 คะแนนถูกปะ ซึ่ง 5 คะแนนน่ะมันอยู่แบบริมมากๆเลยใน distribution เนี่ย แปลว่าอะไร แปลว่าโอกาสที่เราจะเจอว่าเด็กที่อ่านหนังสือกับไม่อ่านหนังสือมีคะแนนต่างกัน 5 คะแนนหรือมากกว่านั้นน่ะ มันเกิดขึ้นได้น้อยมากๆเลยถูกปะ ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นได้ น้อยกว่าค่าหนึ่งที่เรากำหนดไว้อะ เราก็จะ reject null hypothesis แปลว่าเราเชื่อว่ามันต่างกันจริงๆนะ เพราะว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นแบบความต่างเท่านี้ ถ้าเกิดมันไม่ต่างกันหรือว่า null hypothesis เป็นจริงอะมันเป็นไปได้น้อยมากๆเลย ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะตั้งค่านั้นกันไว้ที่ 5%เนาะก็คือแบบว่าสมมติว่าโอกาสที่เราจะได้ความต่างเท่านี้ เมื่อ null hypothesis เป็นจริง มันน้อยกว่า 5%เราก็จะ reject null hypothesis ก็คือเราเชื่อแล้วว่ามันจริง เราเชื่อว่ามันต่างกันจริง มันน่าจะแบบไม่ได้บังเอิญต่างกันหรอก อันนี้ก็เป็นวิธีการ test hypothesis อย่างหนึ่ง โอเค ทีนี้เราได้รู้วิธีการ test hypothesis ไปละ ก็อาจจะมีอีกคำถามหนึ่งเกิดขึ้นมาว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าข้อมูลที่เราเก็บมาได้อะมันแม่นยำแค่ไหน วิธีหนึ่งเลยก็คือเราก็ replicate การทดลองของเราไปซ้ำๆหลายๆรอบไปเก็บข้อมูลใหม่มาหลายๆรอบเลย แต่มันก็เป็นไง มันก็เสียเวลาเสียทรัพยากรถูกไหม แล้วถ้าเราไม่อยากเก็บใหม่ล่ะ เราก็ทำการ วิธีหนึ่งที่เราสามารถทำได้เนาะก็คือเราก็ทำการเก็บข้อมูลใหม่ คล้ายๆกับว่าเก็บข้อมูลใหม่ แต่ว่าเก็บจากข้อมูลเดิมที่เรามีอยู่นั่นแหละ ซึ่งวิธีเนี้ยเราจะเรียกมันว่า bootstrapping เนาะ bootstrapping คืออะไร bootstrapping ก็คือเป็น resampling เทคนิคอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นการที่เรา resampling จากข้อมูลเดิมของเรา โดยที่ เวลาเราทำการ resampling เนี่ย เราจะทำเหมือนหยิบลูกบอลออกมาจากถุง โดยที่หนึ่งครั้งที่เราหยิบอะพอเราหยิบเสร็จปุ๊บ เราจะใส่คืนทุกครั้งก่อนที่เราจะหยิบใหม่ อะลองไปดูไปพร้อมๆกัน อย่างเช่น อันนี้ Data ของเรา original data เราอะ เรามี6เรา6 sample ใช่ปะเราก็ทำการ resampling ครั้งที่ 1 เราสุ่มหยิบได้ลูกสีส้ม หยิบเสร็จปุ๊บ เราใส่คืนไป หยิบครั้งที่ 2 เราได้ลูกสีฟ้า หยิบเสร็จปุ๊บ เราใส่คืน หยิบรอบที่ 3 เราก็มีโอกาสที่จะได้ลูกสีฟ้าเหมือนเดิม เห็นปะเห็นปะว่าเราจะมีโอกาสที่จะได้ข้อมูลที่ซ้ำเพราะว่าเราหยิบแล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ แล้วถามว่าเราจะหยิบไปกี่ครั้ง เราก็จะหยิบไปจนเราได้จำนวนข้อมูลเท่ากับจำนวนข้อมูลเดิมเนาะอย่างเช่นอันนี้ original data ของเรามี6 sample เราก็จะทำการหยิบไปทั้งหมด 6 ครั้ง ก็จะเห็นว่าไอ้ bootstrap data ที่ได้ออกมาเนี่ย มันหน้าตาไม่เหมือนข้อมูลเดิมของเราละเห็นไหมมันมีสีส้ม มีสีชมพู 2 อัน มีสีฟ้า 2 อัน มีสีม่วง แล้วก็ไม่ได้มีสีเขียว ไม่ได้มีสีน้ำตาลเนาะ พอเราทำลองกลับมาดูที่ข้อมูลของเราเนาะ ลองกลับมาดูที่ เด็กที่อ่านกับไม่อ่านหนังสือ แล้วก็คะแนนสอบเนาะ เราก็จะทำการทำ bootstrap โดยที่ bootstrap ของเด็กกลุ่มที่ไม่อ่านหนังสือเนี่ย เราก็จะทำการหยิบมาจากข้อมูลที่เราเก็บมาจากเด็กที่ไม่อ่านหนังสือ ส่วน bootstrap data ของเด็กที่อ่านหนังสือ เราก็จะหยิบมาจากเด็กที่อ่านหนังสือเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้อยากดูเหมือน permutation แล้วว่ามันแตกต่างกันไหม อันนี้เราจะดูแล้วว่าไอ้ข้อมูลที่เราเก็บมามันมีความแม่นยำมันมีความแบบน่าเชื่อถือแค่ไหนเนาะ ก็จะเห็นว่า Data จะไม่มีการปนกันเลย เราจะทำการหยิบแยกกลุ่ม เสร็จปุ๊บ พอเราทำ bootstrap ไปหนึ่งครั้งละ เราก็จะหา mean difference ออกมาได้เนาะ อย่างเช่นในที่นี้เราก็จะได้เป็น 3 เสร็จปุ๊บเราก็จะลงไป plot เราก็จะทำไปแบบ replicate ไป100ครั้งพันครั้งเหมือนเดิมเลย ก็จะได้ distribution หน้าตาแบบนี้ออกมา ซึ่ง distribution นี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง distribution เนี้ยมันบอกเราว่า ถ้าเกิดว่าเราเก็บข้อมูลไปซ้ำๆซ้ำๆหลาย ๆ ครั้งอะโอกาสที่เราจะเจอความต่างของคะแนนในกลุ่มที่อ่านหนังสือกับไม่อ่านหนังสือมันเป็นเท่าไหร่บ้าง จะเห็นว่าความต่างจะเห็นว่าไอ้ distribution เนี้ยมัน peak อยู่ที่ 5 เนาะ ซึ่งก็คือ 5 นี่ก็คือความต่างที่เราเจอจากoriginal data ของเรา โดยที่ถ้าช่วงความต่างที่เป็นไปได้เนี่ย มันแคบๆ ก็แปลว่ามันน่าเชื่อถือมากถูกปะเช่นอย่างเช่นในกรณีนี้ก็อาจจะเห็นว่า 95%ของความต่างที่เจอเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงแบบ 2-7 อะไรเงี้ย ก็โดยที่ original data ของเรามีความต่าง 5 นะ ก็แบบโอเค ก็น่าจะน่าเชื่อถืออยู่ประมาณหนึ่งเนาะ โดยที่เราจะเรียกช่วง 95%ของโอกาสของความต่างที่เรามีโอกาสจะเจอเนี่ยว่าเป็นแบบ 95% confidence interval เนาะ แต่ว่าสมมติว่าช่วง 95%เนี่ยมันดันกว้างขึ้น แปลว่าทำไป100ครั้งอะ 95 ครั้งอะมันก็อาจจะได้ความต่างอยู่ในไอ้ช่วงแบบ range กว้างๆเนี่ย มันก็เริ่มแบบมีความน่าเชื่อถือน้อยแล้วอะมันก็แบบห่างจาก 5 ออกไปเรื่อยๆ ถูกปะเราก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า เอ้ย แล้วความต่างจริงมันอยู่ตรงไหนกันแน่อะไรเงี้ย แล้วยิ่งถ้า 95%เนี่ย มันดันไปคร่อมศูนย์อะแปลว่าถ้าสมมติว่าเราทำใหม่ไป100ครั้งอะแล้วเอามาดู 95 ครั้งอะมันอาจจะมีครั้งที่มันไม่ต่างกันก็ได้ เพราะว่ามี difference เป็นศูนย์แปลว่า mean ของสองกลุ่มมันไม่ต่างกันถูกไหม เราก็จะเริ่มแบบเฮ้ยไม่อยากเชื่อแล้วว่าสองกลุ่มเนี้ยมันแตกต่างกันจริง จริงๆคิดง่ายๆเหมือนเราถาม เหมือนเรามีนาย A B C ใช่ป่ะ แล้วสมมติว่านาย A เกิดวันที่ 10 เดือนนี้แล้วกัน แล้วเราไปถามนาย B ว่านาย A เกิดวันที่เท่าไหร่ นาย B บอกสักวันในเดือนนี้แหละ แล้วเราก็ไปถามนาย C นาย C บอกว่าน่าจะช่วงแบบวันที่ 8 ถึงวันที่ 12 มั้ง แบบสักวันในช่วงนั้นแหละ ก็จะเห็นว่าถ้าสมมติว่าเราแบบฟังนาย C อย่างเงี้ย นาย C ก็จะแบบมีความแม่นยำในการบอกคำตอบมากกว่าถูกปะเพราะว่าสมมตินาย B บอกว่าเออสักวันในเดือนนี้แหละ มันก็มีโอกาสที่จะแบบผิดเยอะกว่า โอเค ทีนี้ bootstrapping เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำกับข้อมูล 2 กลุ่ม แล้วก็มาดูว่าไอ้ความต่างเนี้ยมันน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน เราสามารถทำกับข้อมูลที่เป็น one sample ก็ได้ โดยที่ถ้าเราก็ทำเหมือนเดิมเลย เราก็มีข้อมูลใช่ไหม แล้วเราก็สุ่มหยิบมา 1 ครั้งได้ mean เท่าไหร่ แล้วก็ plot ไป สุ่มหยิบใหม่ แล้วก็ได้ mean แล้วก็ plot ไป ที่สำคัญเลยคือจำนวนครั้งที่หยิบนี้เราต้องหยิบให้มันได้เท่า data เดิมเนาะ แล้วก็ทำไป100ครั้ง1,000ครั้ง เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ distribution ของ mean มา ซึ่งกราฟเนี้ยก็จะบอกเราได้ว่า การกระจายตัวรอบๆ mean ของ sample ของเราเนี่ยมันเป็นยังไงถูกไหม โดยที่ standard deviation ของ distribution เนี่ย ก็คือ standard error of the mean ของ data ของเรานั่นเอง แล้วก็เหมือนเดิมเลย ช่วง 95% ของ distribution เนี่ยก็จะเป็น 95% confidence interval ของ mean นั่นเอง โดยที่จริงๆแล้ว Permutation กับ bootstrapping เนี่ยมันมักจะถูกเอามาใช้ร่วมกันเนาะแบบว่าทำทั้ง permutation แล้วก็ bootstrapping เลย แต่ว่ามันมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันอยู่ ก็คือ permutation เนี่ยเราทำเพื่อทดสอบว่าข้อมูล 2 กลุ่มที่เราได้มาเนี่ยมันแตกต่างกันไหมแบบมันแตกต่างกันจริงไหมถูกไหม ส่วน bootstrapping เนี่ยเราทำเพื่อที่จะบอกว่าแล้วความต่างนั้นที่เราเจอมันน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน โอเค ทีนี้เมื่อกี้เรามีตัวแปรเดียวก็คือการอ่านหนังสือเนี่ยมันมีผลต่อคะแนนสอบไหม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสนใจด้วยว่าแล้วการนอนหรือไม่นอนมันมีผลต่อคะแนนสอบไหม เราก็จะมีตัวแปรเพิ่มมาเป็น 2 ตัวแปรแล้วถูกไหม เวลาเราไปเก็บข้อมูลเด็กนักเรียนเราก็จะได้ข้อมูลมาหน้าตาประมาณนี้ ก็คือเด็กนักเรียนคนนึงเนี่ยเขานอนหรือไม่นอน แล้วเขาอ่านหนังสือหรือว่าไม่อ่าน เราได้คะแนนสอบเท่าไหร่เนาะ พอเราเอามาสรุปเป็นตารางเราก็จะได้ว่าเราจะแบ่งเด็กออกได้เป็น 4 กลุ่ม แต่จริงๆแล้วอ่ะเงื่อนไขที่เอามาแบ่งมันมีแค่ 2 เงื่อนไขคืออ่านหนังสือไหมกับนอนไหมถูกไหมแปลว่าจริงๆ 4 กลุ่มที่เกิดจาก 2 ปัจจัยที่มัน symmetry กันแบบเนี้ย เวลาที่เราสนใจแค่ condition ใด condition หนึ่ง เราก็สามารถยุบอีก condition เข้าด้วยกันได้ เช่น สมมติว่าเราแค่สนใจแค่ว่าผลจากการนอนมีผลต่อแบบคะแนนสอบไหม เราก็ยุบเหลือแค่ 2 กลุ่มคือนอนกับไม่นอน โดยที่ไม่สนใจแล้วนะว่าแบบใครอ่านหรือไม่อ่านหนังสือ เอาแค่ว่าแบบนอนกับไม่นอนเลย โดยที่เรา assume ว่าในกลุ่มที่นอนกับไม่นอนอ่ะ ก็น่าจะมีคนที่อ่านกับไม่อ่านหนังสือพอๆกันนั่นแหละ การที่เราสนใจแค่ปัจจัยเดียวโดยที่แบบ ignore อีกปัจจัยหนึ่งไปเลยสิ่งนี้แหละ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าเป็น main effect เนาะ พูดง่ายๆ main effect ก็คือผลที่เกิดขึ้นจากปัจจัยหนึ่งโดยที่ไม่สนใจผลจากอีกปัจจัยหนึ่งเลย แต่ว่าเวลาเรามี 2 ปัจจัยแบบเนี้ย บางทีปัจจัยหนึ่งอ่ะมันอาจจะส่งผลต่ออีกปัจจัยหนึ่งด้วยก็ได้ ซึ่งสิ่งนั้นนะคือ interaction เนาะ เช่น สมมติว่า อ่านหรือว่าไม่อ่านหนังสือเนี่ยจะมีผลต่อคะแนนสอบ มากน้อยยังไง ขึ้นอยู่กับว่าเขานอนหรือไม่นอนด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะดูแค่ปัจจัยเดียวไม่ได้แล้วว่าอ่านหรือไม่อ่านนอนหรือไม่นอน แต่ว่าเราต้องดูทั้งสองอย่างควบคู่กันไป โอเค ทีนี้จากข้อมูลของเรา ผลที่ออกมาเนี่ยก็อาจจะไม่มีเอฟเฟกเลย หรือว่า มีเฉพาะ main effect หรือว่าอาจจะมี interaction ด้วยก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยๆทยอยดูกันไปทีละอัน ถ้าข้อมูลของเราหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็คือจากตารางจะเห็นว่า ไม่ว่าจะอ่านหนังสือหรือไม่อ่านนอนหรือไม่นอน คะแนนออกมาเป็น 70 คะแนน คะแนนเฉลี่ยออกมาเป็น 70 คะแนนเหมือนกันหมดเลย แปลว่า การนอนก็ไม่ได้มีผลกับคะแนน การอ่านหนังสือก็ไม่ได้มีผลกับคะแนน สิ่งนี้ก็คือแบบไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเลยเนาะ แต่ถ้าข้อมูลที่เราได้มาหน้าตาเป็นแบบนี้ เรามาทยอยดูทีละอัน อันดับแรกเรามาดูเรื่องผลของการนอนก่อน ถ้าสมมติว่าเราสนใจแค่ผลจากการนอน แปลว่าเราไม่สนใจแล้วถูกไหมว่าเขาเรียนหรือไม่เรียน เราก็จะ เฉลี่ยทั้งหมดในกลุ่มที่นอนกับเฉลี่ยทั้งหมดในกลุ่มที่ไม่นอน ก็จะได้ว่าในกลุ่มที่นอนเนี่ยเฉลี่ยออกมาปุ๊บก็จะได้เป็นดาวสีเหลืองหรือว่าเฉลี่ยได้เป็น 80 เนาะ แล้วก็กลุ่มที่ไม่นอนเฉลี่ยออกมาปุ๊บก็จะได้เป็นตรง ดาวสีเขียวหรือว่าก็คือเป็น 70 จะเห็นว่า เพราะฉะนั้น การนอนหรือว่าไม่นอนเนี่ย ในกลุ่มเด็กที่นอนทำให้มีคะแนนมากกว่าเด็กที่ไม่นอนอยู่ 10 คะแนน สิ่งนี้แหละก็คือ main effect จากการนอนเนาะ ลองไปดู main effect ของการอ่านหนังสือกันบ้าง ตอนนี้เรากำลังสนใจว่าเขาอ่านหรือไม่อ่านหนังสือ แปลว่าเราไม่สนใจละว่าเขานอนหรือไม่นอน เราก็ยุบกลุ่มนอนกับไม่นอนเลยยุบเหลือแค่อ่านกับไม่อ่านหนังสือ เราก็จะได้ว่าเฉลี่ยของกลุ่มที่อ่านหนังสือเนี่ย ได้เป็น 70 คะแนน หรือว่าเป็นดาวสีเขียว ส่วนเฉลี่ยของกลุ่มที่ไม่อ่านหนังสือเนี่ยได้เป็น 70 คะแนนจะเป็น 75 คะแนนขอโทษค่ะ เป็น 75 คะแนนเหมือนกัน ซึ่งก็คือตรงดาวสีเหลืองเนาะ ก็จะเห็นว่า เรียนหรือว่าอ่านหนังสือหรือว่าไม่อ่านหนังสือเนี่ย ผลออกมาแล้วไม่ต่างกันเลย แปลว่าจริงๆแล้วการอ่านหนังสือเนี่ย ไม่มีผลต่อคะแนนเนาะ เพราะฉะนั้นข้อมูลชุดนี้ก็คือ สิ่งที่มีผลต่อคะแนนสอบมีอย่างเดียวก็คือการนอนเนาะ ก็คือมี main effect อันเดียว แต่ถ้าข้อมูลเรากลับหน้าตาเป็นแบบนี้ เรามาดูก็จะเห็นว่า โอเค มีเอฟเฟก จากการนอนทำให้คะแนนต่างกัน ถ้าเกิดว่านอนจะได้คะแนนมากกว่าไม่นอนอยู่ 10 คะแนน แล้วก็มีเอฟเฟกจากการอ่านหนังสือด้วย ก็จะเห็นว่าในกลุ่มที่อ่านหนังสือหรือว่าเฉลี่ยมาเป็นดาวสีเขียวเนี่ย ก็จะได้คะแนนมากกว่าเด็กกลุ่มที่ไม่ได้อ่านหนังสือหรือว่าตรงดาวสีเหลืองอยู่ 10 คะแนนเหมือนกันเนาะ แปลว่าโอเคมี main effect ของการนอน แล้วก็มี main effect ของการอ่านหนังสือด้วย อาทีนี้เราลองมาดู interaction กันบ้างว่า แล้วเอฟเฟกที่เกิดขึ้นจากการอ่านหนังสือกับเอฟเฟกที่เกิดขึ้นจากการนอนเนี่ยมันมีผลต่อกันและกันหรือเปล่า พอเราสนใจทั้งสองอย่างเราอยากรู้ว่ามันมีผลต่อกันและกันไหมเราจะไม่สามารถดูแค่ปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งได้ละเราต้องดูทั้งสองปัจจัยควบคู่กันไปเนาะ ลองมาดูผลจากการนอนในกลุ่มคนที่ไม่อ่านหนังสือกันก่อน จะเห็นว่าในกลุ่มเด็กที่ไม่อ่านหนังสือ ถ้าเกิดว่านอนจะได้คะแนนมากกว่าไม่นอนอยู่10คะแนนเนาะ ส่วนกลุ่มที่อ่านหนังสือถ้าเกิดว่านอนก็จะได้คะแนนมากกว่าไม่นอนอยู่10คะแนนเหมือนกัน แปลว่าไม่ว่าจะอ่านหรือไม่อ่านหนังสือถ้าเกิดว่านอนก็ได้คะแนนมากกว่าไม่นอนอยู่10คะแนนอยู่ดี แปลว่า ผลของการนอนต่อคะแนนสอบเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขาอ่านหนังสือไหมแปลว่า2ปัจจัยเนี่ยก็ไม่ได้มีผลต่อกันก็คือไม่ได้มี interaction นั่นเอง กลับกันถ้าข้อมูลเราหน้าตาเป็นแบบนี้ เหมือนเดิมเลยก็จะเห็นว่าโอเคมีผลจากการนอนนะ มีผลจากการอ่านหนังสือนะ แต่พอมาดูปุ๊บจะเห็นว่า ในกลุ่มที่ไม่อ่านหนังสือเนี่ยถ้าเกิดว่านอนจะได้คะแนนมากกว่าไม่นอนอยู่10คะแนน แต่ในกลุ่มเด็กที่อ่านหนังสือถ้าเกิดว่านอนจะได้คะแนนมากกว่าไม่นอนตั้ง20คะแนนแน่ จะเห็นว่าความต่างของ คะแนนของ2กลุ่มเนี่ยมันไม่เท่ากันแล้วถูกปะ แปลว่าการนอนหรือไม่นอนจะส่งผลต่อคะแนนยังไงอะต้องไปดูด้วยว่าเด็กคนนี้อ่านหรือไม่อ่านหนังสือเราไม่สามารถแบบดูแค่ปัจจัยเดียวแล้วบอกได้ แปลว่าสิ่งเนี้ยก็คือมี interaction กันเองก็คือ อ่านหรือว่าไม่อ่านหนังสือเนี่ย มีผลต่อนอนกับไม่นอนด้วยเนาะ แล้วถ้าข้อมูลของเราหน้าตาเป็นแบบนี้ล่ะ เราจะเห็นว่า สิ่งเนี้ยไม่มีเอฟเฟกต์จากการนอนเลยถูกปะเพราะว่ายุบเฉลี่ยมาแล้วโอเคนอนหรือไม่นอนก็ได้80คะแนนเท่ากัน แล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์จากการอ่านหนังสือด้วยเพราะว่าอ่านหรือไม่อ่านก็ได้80คะแนนเท่ากัน แต่พอมาดู interaction ปุ๊บเราจะเห็นว่า ในกลุ่มเด็กที่ไม่อ่านหนังสือ ถ้าเกิดว่านอนจะได้คะแนนน้อยกว่าไม่นอนอยู่20คะแนน แต่ในกลุ่มเด็กที่อ่านหนังสือถ้าเกิดว่านอนจะได้คะแนนมากกว่าไม่นอนอยู่20คะแนนแปลว่ามันต่างกันแล้วถูกปะ แปลว่าผลของการนอนขึ้นอยู่กับว่าเด็กคนนี้อ่านหรือว่าไม่อ่านหนังสือด้วย ก็แสดงว่ามันมี interaction กันนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการที่จะมี interaction มันไม่จำเป็นจะต้องมี main effect ด้วยซ้ำเนาะ โอเค ก็มาถึงสุดท้ายกันแล้ว วันนี้เราก็ได้เรียนกันไปเยอะมากเลยเนาะ ทั้ง non-parametric stat เยอะแยะมากมาย แล้วก็วิธีการที่ไม่ต้องพึ่งพา stat test เหล่านั้น อย่างแบบว่า permutation bootstrapping แล้วก็ได้พูดเพิ่มเติมไปจนถึงแบบ main effect แล้วก็ interaction ด้วยเนาะ ก็กลับมาสรุปกันสั้นๆคร่าวๆแล้วกันว่าแล้ว non-parametric stat test มันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง ข้อดีของมันอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกเลยก็คือ มันสามารถใช้ได้เมื่อข้อมูลของเราเนี่ยไม่ได้มีการกระจายเป็น normal distribution เนาะ แล้วมันก็สามารถใช้กับข้อมูลที่เป็น category ได้ด้วย แล้วก็มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพารามิเตอร์ของประชากรเนาะ ส่วนข้อเสียเนี่ย ถ้าเกิดว่าข้อมูลของเรามันไป meet assumption ของ parametric test อะ parametric test เหล่านั้นอะจะมีความ sensitive มากกว่า non parametric เนาะ แล้วก็การที่เราใช้ non parametric เนี่ย ก็จะต้องใช้ sample size ที่มากกว่า เพื่อที่จะให้มันแบบว่า powerful เท่ากับ parametric test ที่ใช้กับ data เดียวกันเนาะ แล้วทีนี้เมื่อไหร่ล่ะที่เราจะใช้ non parametric test ก็คือสำคัญมากที่สุดเลยก็คือเมื่อ data ของเรามันไม่มี assumption ของ parametric test นั่นเอง หรือว่าการที่เรามี sample size เล็กๆ เพราะว่าบางทีเวลาเราจะ assume ว่า data ของเรามันเป็น normal distribution เงี้ย บางทีมันก็ require sample size ที่เยอะเนาะ หรือว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกว่า parametric test เนี่ยมัน sensitive กับ outlier มากกว่า เพราะฉะนั้นถ้า data ของเรามี outlier ที่ extreme เนี่ยการใช้ non parametric ก็จะดีกว่าเนาะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ categorical data ที่ไม่สามารถใช้ parametric test ได้ ก็ก่อนจากกันไปก็ขอฝาก quote ทิ้งไว้เล็กๆ น้อยๆแล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ